ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพุธสัปดาห์ที่หนึ่ง เมื่อวานนี้เราก็พูดถึงเด็กคนหนึ่งที่ได้เกิดมาอย่างอัศจรรย์ มารดาชื่อฮานา แล้วก็เด็กคนนี้ก็ชื่อว่า ซามูเอล แล้วมารดาก็เอาไปถวายแด่พระเป็นเจ้าเพื่อรับใช้ให้เด็กคนนี้ไปรับใช้อยู่ในวิหาร พระเฒ่าเอลีนั่นแหละเป็นคนที่ รับเด็กคนนี้เข้ามา แล้วก็ วันหนึ่งเด็กคนนี้นอนอยู่ นอนหลับในเวลากลางคืนเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียง เรียกเขาอ่ะ เขาก็บอกว่าข้าพเจ้าอยู่นี่ แล้วก็วิ่งไปหาพระเฒ่าเอลี เพราะคิดว่า เป็นพระเฒ่าเอลีที่ เรียกเขา ท่านบอกว่า ท่านเรียกข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว แต่เอลีตอบว่าพ่อไม่ได้เรียกลูกนะกลับไปนอนเถอะ3 ครั้ง3 ครา และครั้งที่สองเนี่ย พระเฒ่าเอลีก็บอกกับเด็กว่าเนี่ยถ้าได้ยินอย่างนี้อีก รู้อยู่แล้วว่าเสียงนี้ไม่ใช่เสียงของตัวเองต้องเป็นเสียงของพระผู้เป็นเจ้าแน่นอน ก็เลยบอกกับเด็กว่า เมื่อได้ยินเสียงว่าซามูเอลซามูเอล ซามูเอลตอบว่า ข้าแต่พระองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสมาเถิดผู้รับใช้ของพระองค์กำลังฟังอยู่ เนี่ย เป็นถ้อยคำ ที่ทำให้เราคิดว่า หลายครั้งในชีวิตของเรา เราคงได้ยินพระเจ้าเรียกชื่อของเรา แต่ว่าต้องมีเวลา เงียบสงัด ออกจากความโกลาหล ความวุ่นวาย และพระเจ้าก็จะเรียกเรา เพราะพระองค์ต้องการที่จะใช้เราในบางเรื่อง ในเวลานั้นเราจะทำอย่างไรพี่น้อง เราก็จะบอกเหมือนกับซามูเอลว่าข้าแต่พระเจ้า ตรัสมาเถิด ผู้รับใช้ของพระองค์กำลังฟังอยู่ ก็แน่นอนจะมีการเรียกเราเป็นหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้ง แต่ถ้าหากเรา วุ่นวายอยู่กับสิ่งภายนอกมากเกินไปเป็นห่วงเป็นใยสิ่งต่างๆมากเกินไปไม่เปิดใจที่จะรับพระองค์เราก็จะไม่ได้ยินเสียงนี้ ดังนั้นพี่น้องครับ เราจะต้องมีเวลาสำหรับภาวนาส่วนตัวทุกวัน พี่น้องจะเป็นแม่ค้าจะเป็นข้าราชการหรือจะเป็นใครไม่สำคัญสำคัญก็คือมีเวลาสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าบ้างแต่ละวันนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึงพระเยซูเจ้าทรงรักษาแม่ยายของเปโตร ซึ่งเปโตรก็แต่งงานก่อนที่จะมาเป็นสานุศิษย์ของพระเยซูเจ้า และหลังจากที่รับการรักษาแล้วนางก็ ลุกขึ้นและก็รับใช้ องค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูเจ้าและบรรดาสานุศิษย์ พี่น้องครับ การที่ใครคนหนึ่ง รับการรักษาให้หายเนี่ย ก็แสดงว่า พระเป็นเจ้าก็ต้องการให้เขาไปดำรงชีวิต รับใช้ ต่อไป มีบางคนที่เขาไปหาหมอแล้วหมอเขาบอกว่า เนี่ยเป็นมะเร็งนะ โอกาสที่จะอยู่แค่1 เดือน2 เดือน3 เดือน แต่ถ้าคนที่ตั้งใจตั้งจิตแล้วเนี่ยเขาไม่กลัว เขาก็จะไปภาวนากับพระเป็นเจ้าว่า วันเวลาที่เหลือมีเท่าใดพระองค์ขอให้ลูกได้รับใช้พระองค์ได้รับใช้คนอื่นเถิด นี่คือคำภาวนาที่สวยงามมาก และบางคนที่ หมอเขา คล้ายๆกับ จะฟันธงแล้วว่าเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน บางคนอาจอยู่5 ปี10 ปี เป็นเรื่องลึกลับ แต่มาดูจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่พระเป็นเจ้าต้องการให้เขา ได้ดำรงชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อจะได้รับใช้ ในครอบครัวของเขาในสังคมของเขา นี่ต่างหากพี่น้อง ถ้าหาก พระเป็นเจ้า มีส่วนในเรื่องของ การรักษาแต่ละครั้งเนี่ย พระองค์ก็มีเป้าหมายให้พวกเรา ได้เป็นกำลังใจให้แก่คนอื่นต่อไป มี เด็กคนหนึ่งที่เคยก็ไม่ใช่เด็กเด็กหนุ่มคนหนึ่งขับรถไปแล้วก็ ถูกรถชนแทบจะเอาตัวไม่รอดเนี่ย เขา เวลาที่มาพิจารณาดูตนเองแล้วมันน่าจะตาย เพราะรถไฟชนอย่างแรงเนี่ย แล้วก็ตัวเองก็กระดอนไปตั้ง 4-5 เมตร เขาก็เลยบอกว่าชีวิตของผมเนี่ย คงไม่ใช่ของผมแล้วล่ะ เป็นของพระเจ้าที่ให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อจะได้ช่วยเหลือคนอื่น ต่อไป อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราคิดอีกเหมือนกันว่า ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นและเรายังมีชีวิตอยู่ต่อไปนั้นอย่าลืมภาวนาขอบคุณพระเจ้า แล้ว บอกกับพระองค์ว่าลูกยินดีที่จะรับใช้พระองค์ในรูปแบบต่างๆ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์